วิธีการเพิ่ม Icon ถามตอบเข้าไปตรงหน้าโปรไฟล์ในช่อง TikTok ของเรานะคะทำอย่างไรวันนี้อ้อมมีวิธีการมาฝากค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าไป วิธีการทำง่ายมากนะคะ อันดับแรกให้เราเข้ามาอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะคะ ที่ในช่องที่เราต้องการเพิ่ม Icon อันดับแรกนะคะ ให้เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง TikTok ที่เราต้องการเพิ่ม Icon ถามตอบเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเลือกขีด3ขีดมุมขวาด้านบนค่ะ และเลือกเครื่องมือผู้สร้างตรงนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เลือกถามตอบตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นถามตอบขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่ TikTok ทำไว้ให้เรานะคะ เราก็จะมีแบบตอบกลับภายหลังหรือว่าตอบเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มเรากดจุด3จุดมุมขวาด้านบนเลยค่ะ และเราก็เลือกแสดงบนโปรไฟล์ค่ะ ตรงนี้ปิดอยู่กดเปิดไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมี Icon ถามตอบเด้งขึ้นมา ตรงนี้เราก็เลือกเลยค่ะว่าสามารถเชิญให้คุณตอบคำถามได้ทุกคน หรือว่ากำลังติดตาม หรือว่าผู้ที่ติดตามกับ หรือว่าไม่มีใครเลยนะคะ เราก็เลือกทุกคนเลย กดไปนะคะ เสร็จแล้วกด back กลับไปเลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ Icon ถามตอบก็จะมาอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ในช่อง TikTok ของเรานะคะ วิธีการทำง่ายมาก ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ